ไปดูเรื่องขบวนการค้าสัตว์ครับที่ฉะเชิงเทราก่อนก็ได้ ฉะเชิงเทราตอนตีห้าไม่ใช่ที่ผ่านมาตีห้าของวันก่อน
ค่ะ
นะฮะ ตำรวจฉะเชิงเทรารับแจ้งว่ามีขบวนการลักลอบค้าสัตว์ป่าคุ้มครองใช้เส้นทางฉะเชิงเทราบางประกง ขนส่งไปทางชายแดนสระแก้วเพื่อส่งต่อไปให้พ่อค้าที่ประเทศจีน ไปพบรถกระบะสามคันในเส้นทางฉะเชิงเทราบางประกงด้านหลังกระบะมีกล่องโฟมวางซ้อนกันอยู่ส่งสัญญาณเรียกให้จอดขอตรวจสอบ คนขับบอกอ้างเป็นกล่องใส่ปลาจะเอาไปส่งที่สระแก้วขอเปิดดูกลายเป็นแปดสิบแปดกล่อง เป็นงูจำนวนทุกกล่องเลยอ่ะ
ใช่ค่ะถ้านับดูแล้วเนี่ยนะคะในแปดสิบกว่ากล่องเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ตัวค่ะ
โอ้โห
รถสามคันคนขับสามคนนะคะประกอบไปด้วย
รถสามคัน
ใช่รถสามคันแล้วก็มีกล่องโฟมอยู่ท้ายรถกระบะของทุกคันเนี่ยนะคะ
อืมอืมอืม
คนขับสามคนเนี่ยประกอบไปด้วยนายนพพรบุญถนอมนายเฉลิมพรบุญถนอมแล้วก็นายสุริยาบุญพึ่งค่ะ
อืม
ทั้งสามคนบอกว่าได้รับการว่าจ้างจากนายวุฒิไม่รู้นามสกุลให้เอากล่องทั้งหมดเนี่ยไปส่งที่สนามบินสุวรรณภูมิรู้เพียงแค่นี้นะคะได้รับค่าจ้างครั้งละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทไม่รู้ด้วยว่าเป็นสินค้าอะไรแน่นอนตำรวจไม่ปักใจเชื่อนะคะก็แจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันมีสัตว์ครอบครองสัตว์ป่าสงวนสัตว์ป่าคุ้มครองซากสัตว์ป่าสงวนโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ
พันสองร้อยสามสิบตัว
ค่ะ
แปดสิบสองกล่อง
ก็ประกอบไปด้วยงูเห่าด่างงูสิงแล้วก็มีเกล็ดตัวนิ่มด้วยสองกระสอบนะคะ
นี่ฮะ คุณมงคลสาฟูวงศ์นักวิชาการป่าไม้ของกรมอุทยานสัตว์ป่าแห่งกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช บอกนะฮะว่าก็มีการลักลอบอยู่บ่อยครั้งเอาไปขายที่เมืองจีน
ใช่ค่ะ
ก็ประมาณว่าเปิดพิสดารหรือว่ายาชูกำลังตามความเชื่อ นะฮะโอ้โห
โอ้
คงช่วงน้ำท่วมด้วย
ค่ะ
จับงูกันได้เยอะเลยโอ้โห อ่ะมุก